ในโลกที่ข้อมูลข่าวสารมันโกลาหลวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะครับ หลายคนก็อาจจะมองหาทางออกในเทคโนโลยีใหม่ๆ ใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงถ้าคำตอบที่มันทรงพลังที่สุดเนี่ย มันซ่อนอยู่ในปัญญาที่มีมาเป็นพันๆปีแล้ว เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย สมรภูมิหลักของความขัดแย้งในสังคม มันไม่ได้อยู่บนท้องถนนอีกต่อไปแล้ว แต่มันย้ายเข้ามาอยู่ในมือของเรานี่แหละครับ อยู่ในหน้าจอที่เราก็นั่งไถฟีดกันทุกวัน พื้นที่ออนไลน์ได้กลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ที่ร้อนระอุจริงๆ แล้วสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเถียงกันธรรมดานะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสาร มันคือการใช้ข่าวปลอม วาทะสร้างความเกลียดชัง แล้วก็การแบ่งขั้วอย่างเป็นระบบเลย เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ที่เราเคยใช้เชื่อมต่อกันเนี่ย ให้กลายเป็นสนามรบทางความคิดไปซะอย่างนั้น แต่ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้เองครับ มีนักคิดท่านหนึ่งที่พยายามจะสร้างสะพานที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย นั่นก็คือสะพานที่เชื่อมระหว่างปัญญาพุทธแบบโบราณ เข้ากับความสับสนอลหม่านของยุคดิจิทัล บุคคลท่านนั้นก็คือ ดร.สำราญ สมพงษ์ครับ เส้นทางชีวิตของดร.สำราญนี่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครเลยจริง ๆ นะครับ ท่านเริ่มต้นจากการเป็นมหาเปรียญที่เชี่ยวชาญภาษาบาลีมากๆ ทำให้เข้าถึงแก่นแท้ของพุทธศาสนาได้โดยตรงเลย จากนั้นก็กระโดดเข้ามาสู่สมรภูมิข่าวการเมือง เป็นสื่อมวลชนอาวุโส โอ้โห ได้เห็นความขัดแย้งของจริงมากับตาเลย และท้ายที่สุดครับ ท่านก็นำประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยมาสังเคราะห์ให้กลายเป็นองค์ความรู้ในระดับปริญญาเอกด้านสันติศึกษา นั่นก็เลยทำให้ท่านมีมุมมองจาก 3 โลกที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลยครับ คือมีความลุ่มลึกแบบนักปราชญ์ มีความเข้าใจความเป็นจริงแบบนักข่าว แล้วก็มีความเฉียบคมแบบนักวิชาการ ซึ่งเป็นการผสมผสานที่บอกเลยว่าหาได้ยากมากๆ อ่ะ แต่ก่อนจะไปกันต่อนะครับ มีประเด็นสำคัญมากที่เราต้องรื้อสร้างความเข้าใจกันก่อน นั่นก็คือคำว่า สันติครับ สันติในแนวทางนี้เนี่ย มันไม่ใช่การยอมจำนนหรือว่าการนิ่งเฉยนะ แต่มันคือการลงมือทำอย่างสันติ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเผชิญหน้ากับมันอย่างสร้างสรรค์ มันไม่ใช่ความอ่อนแอเลยครับ แต่คือความแข็งแกร่งที่มาจากข้างใน ซึ่งพุทธสันติวิธีของท่านเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 มิติที่เชื่อมโยงกันครับ เริ่มจากการต่อสู้เพื่อความถูกต้อง แต่ด้วยวิธีที่ไม่เบียดเบียนกันนะ ไปสู่การแก้ไขความขัดแย้งด้วยการพูดคุยกันดีๆ และทั้งหมดนี้เลยครับ ตั้งอยู่บนรากฐานที่สำคัญที่สุด ก็คือการมีสันติในใจของเราเอง ผ่านการฝึกสตินั่นเอง ทีนี้คำถามสำคัญมันเลยเกิดขึ้นครับว่า ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีอัลกอริทึมที่แบบคอยป้อนแต่เนื้อหาที่กระตุ้นความโกรธให้เราเสพอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แล้วเราจะสื่อสารกันอย่างสันติได้ยังไงล่ะ และนี่คือคำตอบที่น่าทึ่งมากครับ ทางออกมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การไปออกกฎหมายใหม่ๆ มาควบคุมนะ แต่การติดตั้งระบบปฏิบัติการหรือ operating system ใหม่เข้าไปในใจของผู้ใช้สื่อทุกคนเลย ระบบปฏิบัติการที่ว่านี้ก็คือโมเดล 7สครับ เปรียบไปแล้วก็เหมือนชุดเครื่องมือทางจริยธรรมสำหรับเราทุกคนเลย อ่ะ มาไล่ดูกันทีละข้อนะ 1. สงคือตัวผู้ส่งสารต้องน่าเชื่อถือ 2. ส่ง คือการเช็คเจตนาตัวเองก่อน ว่าจะสร้างสรรค์หรือทำลาย 3. สาร เนื้อหาต้องเป็นจริงมีประโยชน์ 4. สื่อ ต้องเลือกช่องทางให้เหมาะสม 5. สติ คือรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง 6. สุข คือผลลัพธ์ต้องนำไปสู่ความสงบ และ 7. สากล คือต้องสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน ในบรรดาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ สติตัวที่ 5 เนี่ยแหละ คือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลย เป็นเหมือนตัวควบคุมกระบวนการทั้งหมด มันคือการหยุดคิดก่อนจะโพสต์อะไรออกไป คือการรู้ทันอารมณ์ตัวเองก่อนที่จะกดแชร์ หรือคอมเมนต์อะไรลงไปนั่นเอง แล้วทำไมโมเดลนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะว่ามันคือเครื่องมือส่วนตัวที่ทุกคนเอาไปใช้กำกับตัวเองได้เลยในยุค post-truth ที่อารมณ์มันมักจะอยู่เหนือเหตุผลนะครับ มันเป็นเหมือน soft power ที่มีประสิทธิภาพมากกว่ากฎหมายซะอีก และเป็นวิธีเปลี่ยนทุกการกดไลค์ กดแชร์ให้เป็นการกระทำที่มีจริยธรรม ซึ่งเรื่องนี้มีงานวิจัยรองรับแล้วนะครับ ว่ามันช่วยลดความรุนแรงในโลกออนไลน์ได้จริง ๆ แต่โมเดล 7สและพุทธสันติวิธีเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีสวยหรูเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นเหมือนเลนส์ที่ทรงพลังมาก ๆสำหรับใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองที่ซับซ้อนได้อย่างเฉียบคมอีกด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากเลยนะครับ ดรสำราญกล้าที่จะยกเอาบทเรียนประวัติศาสตร์จากเนปาลมาเตือนสังคมไทย ว่าการผลักไสคนเห็นต่าง ให้กลายเป็นศัตรูของชาติ แล้วก็ผูกขาดความจงรักภักดีไว้แค่ฝ่ายเดียวเนี่ย มันคือเส้นทางที่อันตรายมากๆ และเคยนำไปสู่การล่มสลายมาแล้วด้วย นี่คือการวิเคราะห์ที่ต้องใช้ทั้งความรู้ และความกล้าหาญทางจริยธรรมจริง ๆ ครับ แนวทางของท่านก็คือการมองปรากฏการณ์ต่างๆ ตามความเป็นจริงเลย พยายามวางอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวลงไปก่อน แล้ววิเคราะห์จากข้อเท็จจริง กับผลที่จะตามมา หรือที่เรียกว่า สัจจนิยมทางกฎหมาย ซึ่งพอทำแบบนี้แล้วเนี่ย มันทำให้การวิเคราะห์ประเด็นร้อนทางการเมืองมันเยือกเย็นขึ้น แล้วก็มองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ พอจะสรุปได้ว่าบทบาทของดรสำราญในสังคมไทยเนี่ยสามารถมองได้สี่ด้านเลยครับ ท่านเป็นทั้งผู้แปลภาษาธรรมะให้คนยุคใหม่เข้าใจง่ายขึ้น เป็นผู้สร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนที่ชื่อว่าสติ เป็นกระจกที่สะท้อนความจริงของสังคมให้เราเห็น และที่สำคัญเลยคือ เป็นนวัตกรที่สร้างเครื่องมือใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา ไม่ใช่แค่ชี้ปัญหาอย่างเดียว และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่แนวคิดที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องเลยครับ นั่นก็คือ เทคโนโลยีทางจิต มันคือการมองว่า สติและการฝึกฝนจิตใจเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องเก่าครั่งครื้อเลยนะครับ แต่มันคือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และจำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์ เพื่อที่จะรับมือกับความโกลาหลทางข้อมูลในศตวรรษที่ 21
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ครับ ว่าในยุคที่ AI กำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วขนาดนี้ การมีสติรู้ตัว ซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะของมนุษย์เราเนี่ย อาจจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญและทรงพลังที่สุดที่เรามีอยู่ก็เป็นได้นะครับ